ร่องรอยการรื้อค้นห้องพักของรุ่งทิพย์ไม่มีเหลืออยู่เลยเพราะรูมเมทได้เก็บกวาดและจัดสิ่งของเข้าที่เข้าทางอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วดังนั้นผมจึงได้แต่เพียงสำรวจคร่าวๆดูก็รู้ว่าเครื่องใช้ทุกชิ้นของรุ่งทิพย์ยังอยู่ครบถ้วนนอกจากกระเป๋าถือซึ่งบรรจุเอกสารและของส่วนตัวมารดาเธอเท่านั้นที่หายไปซึ่งนั่นหมายความว่ารุ่งทิพย์เอาติดตัวไปด้วย ผมทรุดตัวนั่งลงที่เก้าอี้ใกล้เครื่องโทรศัพท์แล้วยกหูขึ้นเพื่อหมุนหมายเลขติดต่อไปยังกำธรที่โรงพิมพ์แต่ทันใดนั้นเองสายตาก็เหลือบไปเห็นกระดาษสีขาวแผ่นหนึ่งสอดอยู่ใต้เครื่องโทรศัพท์จึงดึงออกมาดูพบลายมือรุ่งทิพย์เขียนด้วยปากกาหมึกแห้งใจความว่า เจดคะพอติดต่อทางโรงแรมมาที่โรงแรมเก่าและคราวนี้ให้ฉันเอาของใช้และเอกสารทุกชิ้นของแม่ไปพบท่านแต่ฉันเกรงว่าอาจถูกหลอกจึงจะนำสิ่งของเหล่านั้นไปซ่อนไว้ในตู้ที่ห้องพักของคุณจะรออยู่ที่นี่จนกว่าฉันจะกลับมาก็ได้นะคะขอบคุณค่ะ พออ่านจดหมายฉบับนี้จบลงผมหมุนโทรศัพท์ถึงกำธรทันทีครู่เดียวเท่านั้นผู้ที่ผมต้องการเจรจาด้วยก็พูดมาตามสาย กำธรครับ เจดเว้ย
ว่าไงวะ
อาวุธติดต่อขอพบรุ่งทิพย์ผมบอก
แน่ใจนะว่าใช่มัน
ตอนนี้ต้องเชื่อไว้ก่อนเว้ย
เขาติดต่อพบกันที่ไหนวะ
รุ่งทิพย์ไม่ได้เขียนบอกไว้แต่ที่แน่ๆคือเธอจะเอาของส่วนตัวของแม่ไปซ่อนไว้ในห้องพักอัว กำธรเงียบไปครู่แล้วออกความเห็น
งั้นรีบไปดูถ้าเจออะไรไม่ชอบมาพากลรีบโทรบอกกูด้วย
โอเค ผมวางหูโทรศัพท์กลับเข้าที่ก่อนออกจากโรงแรมหัวลำโพงขึ้นแท็กซี่ตรงดิ่งไปยังแฟลตที่พักของผมไม่กี่นาทีก็ถึงจุดหมายปลายทางเมื่อชำระค่าโดยสารเสร็จแล้วก็ก้าวยาวๆขึ้นสู่บันไดห้องพักพอไขกุญแจประตูเข้าไปก็ต้องชะงักอยู่แค่นั้นพอภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือร่างอ้วนฉุเหมือนหมูตอนของไอ้ย่งเหม็งนั่งเอ้เตอยู่บนเตียงนอนอย่างสบายด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแบบยียวนกวนส้นตีนเหลือกำลังนอกจากนี้ยังมีลูกน้องของมันตัวโตๆหน้าเหี้ยมๆอีก3คนยืนกอดอกอยู่ไกลๆทั้งหมดพุ่งสายตามาที่ผมยังไม่เป็นมิตร
กูรอมึงด้วยความอกทง
ย่งเหม็งว่าเขานั้น
เขาเนี่ยแห่งที่ต้องเจรจากังนางหน่อย
ผมกวาดสายตามองไปรอบห้องพบว่าข้าวของทุกชิ้นถูกรื้อค้นกระจุยกระจายแม้แต่หมอนและที่นอนก็โดนกรีดด้วยมีดจนนุ่นทะลักออกมาเกลื่อนกลาดใจผมหายวาบเมื่อเห็นตู้ใส่เสื้อผ้าซึ่งลุงทิพย์บอกไว้ล่วงหน้าว่าจะนำสมบัติแม่มาซ่อนนั้นประตูตู้มันเปิดอาซาแสดงว่าถูกค้นแล้วเช่นเดียวกันมาที่นี่ทำไมผมฝืนใจถาม
เก็บเอกสารไว้ไหน
เอกสารอะไร
ที่อาวุธฝากเมียมังไว้และตอนนี้ตกมาอยู่ในมืออีลุงทิพย์
เอ้าแล้วมันจะมาอยู่ที่อัวได้ไงวะ ยงเม้งหันไปพยักหน้ากับลูกน้อง
เฮ้ยช่วยตอบสิ
ไอ้มือปืนตัวใหญ่อย่างกับตึกเดินย่างสามขุมเข้ามาดึงประตูปิดแล้วผลักผมให้เข้าไปใกล้ๆเจ้านายมันก่อนยกเกือกคุ้มตีนเบอร์45เหวี่ยงมาที่ชายโครงผมเต็มเหนียว ผมล้มฟุบลงบนที่นอนพร้อมความรู้สึกจุกเสียดแน่นหน้าอกจนหายใจแทบไม่ออกท่ามกลางเสียงหัวเราะลั่นของมือปืนที่เหลือ
ทีเนี้ยมึงพอจะบอกกูได้หรือยัง
ไอ้ย่งเมงว่าผมนึกถึงปืนพกที่เหน็บอยู่ที่เอวโดยมีเสื้อฮาวายคลุมทับอยู่จึงเลื่อนมือไปกุมตรงบริเวณนั้นพลางตีสีหน้าบูดเบี้ยวแสดงว่าเจ็บปวดเพราะถูกเตะอย่างสาหัสพร้อมกับคิดว่าไอ้หางแดงพวกนี้ยังไม่ได้สิ่งของที่มันต้องการทั้งที่ได้รื้อค้นตู้เสื้อผ้าจนหมดแล้วเมื่อเป็นเช่นนี้ก็แสดงว่ารุ่งทิพย์ยังไม่ได้เอามาซ่อนไว้ที่นี่ตามข้อความในจดหมายฉบับนั้นแล้วตอนนี้ตัวเธออยู่ที่ไหนกันนะรุ่งทิพย์เก็บเอกสารไว้ทั้งหมดกับเธอคนเดียวผมซัดไปโน่น
แล้วเก็บไว้ที่ไหน
ไม่รู้
ไอ้โกหกมึงอยากเจ็บตัวแล้ววะ
ผมตัดสินใจทันทีมือซ้ายเลิกชายเสื้อฮาวายขึ้นแล้วล้วงด้ามปืนด้วยมือขวากระตุกมันออกจากเอว กระสุนนัดแรกระเบิดจากปากลำกล้องพุ่งไปยังหน้าอกย่งเหม็งที่อยู่ห่างไม่ถึงวาทำให้ไอ้หมูตอนฟุบลงไปโดยไม่ร้องสักแอะเดียวถ้าไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตผมคิดขณะกลิ้งตัวลงจากเตียงทางด้านตรงข้ามมือปืนของย่งเม้งทั้งสามแล้วสาดกระสุนไปยังคนเหล่านั้นด้วยวิญญาณเก่าแก่แห่งสิงกองปราบปรามซึ่งสังหารคนร้ายมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ภาพที่ปรากฏหลังสิ้นเสียงปืนก็คือมีอาการล้มคว่ำล้มหงายในท่าต่างๆของคน3คนซึ่งสวยงามและแนบเนียนยิ่งกว่าแอคชั่นของดาวร้ายในหนังไทยเสียอีกเพราะไอ้พวกนี้โดนหัวกระสุนจริงเลือดออกจริงและตายจริง ผมลุกขึ้นเดินไปตรวจค้นมือปืนทั้ง3ก็พบว่าอาวุธปืนพกต่างชนิดกันนั้นยังมีอยู่จึงยึดรีวอลเวอร์ขนาด.38ซึ่งมีกระสุนบรรจุอยู่เต็มไว้เป็นกรรมสิทธิ์เพื่อใช้กับเหตุการณ์ข้างหน้าที่อาจเกิดขึ้นได้แล้วผมก็ออกจากห้องพักเดินลงบันไดสู่ชั้นล่างโดยไม่เอาใจใส่ต่อผู้ที่พักอยู่ชั้นบนของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ซึ่งกำลังจะทยอยกันออกมาดูเหตุการณ์จากการที่ได้ยินเสียงปืนหลายนัด ผมแวะเข้าร้านกาแฟใกล้อพาร์ตเมนต์ที่เคยกินกันเป็นประจำแล้วขอใช้โทรศัพท์ติดต่อกับกำธรที่โรงพิมพ์เมื่อผู้ที่ผมต้องการจะคุยด้วยมารับสายผมก็บอกไปว่าเฮ้ยนี่เจดนะ
มีอะไรคืบหน้ามั้งวะ
ไม่พบรุ่งทิพย์ว่ะ
อ้าว
เสียงกำธรอุทานพบแต่ยงเม้งและลูกน้องรอเล่นงานกูอยู่ในห้องพัก
เอาชิบหายแล้วมึงหลุดมาได้ไง
กูเป่าซะสี่ศพเกลี้ยงไปเลย
เฮ้ย
จริง
ตอนนี้มึงอยู่ไหน
ร้านกาแฟใกล้อพาร์ตเมนต์กู
รออยู่นั่นเดี๋ยวกูไปทำข่าว
ผมนิ่งไปครู่แล้วบอกกูจะตามหารุ่งทิพย์มึงช่วยแจ้งตำรวจให้มาชันสูตรศพด้วย กล่าวจบผมวางหูก่อนควักเหรียญบาทออกมาชำระค่าโทรศัพท์เมื่อออกจากร้านกาแฟได้ไม่กี่ก้าวกลับก็ต้องชะงักเพราะมีเสียงเล็กๆของเด็กชายตะโกนเรียก นะเจด ผมหันไปทางเสียงนั้นปรากฏว่าผู้เรียกคือไอ้แกะลูกนายสิบตำรวจเอกอุดมซึ่งเช่าห้องอพาร์ตเมนต์โกโลโกโสแห่งเดียวกับผมเป็นที่อยู่อาศัย มีอะไรไว้หนู
นะน้ำหลังตามหาใครสักคนใช่ไหม
ไอ้แกะย้อนถามผมกระพริบตาทีๆเอ็งรู้ได้ไงวะ
ก็ผมเห็นผู้หญิงคนนั้น
ใครวะ
คนที่เคยเข้าไปหาน้าในห้องพักไงเล่า
ผมหูพึ่งทันทีเธออยู่ไหนมันแบมือหลา
จ่ายมา10สินะ
ผมรีตาขณะล้วงกระเป๋าเงินหยิบเงินส่งให้ถ้าเอ็งเบี้ยวให้เตะไม่นับงั้นบอกมา ไอ้แก่เหลียวซ้ายแลขวาก่อนพูดเบาๆจนผมต้องก้มลงไปฟังผู้หญิงคนนั้นถูกผู้ชายคนหนึ่งฉุดเข้าไปในโรงเก็บน้ำปลาร้างริมคลองท้ายสลามน่นนะเอ็งเห็นเหรอครับผู้ชายรูปร่างไงวะสูงใหญ่ผมสองสีอายุมากแล้วพวกมันมีกี่คนเจ๊กนังนานหรือยังเมื่อตะกี้เองนะขอบใจมากกล่าวจบผมก็ก้าวยาวๆผ่าไปทางโกดังเก็บน้ำปลาซึ่งขณะนี้ถูกเจ้าของปล่อยให้รกร้างว่างเปล่าเพราะเก่าแก่เต็มทีพางคิดว่าถ้าผมไปไม่ทันเวลารุ่งทิพย์คงต้องแย่แน่วิ่งบ้างเดินบ้างผ่านกองขยะที่ชาวบ้านแถบนี้นำมาทิ้งไว้สูงเป็นภูเขาเรากาส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวนเมื่อสุดตรอกก็ถึงคลองที่มีโกดังร้างตั้งอยู่ผมดึงปืนออกจากเอวมาถือไว้ในมือแล้วก้าวผ่านประตูที่เปิดแง้มเข้าไปด้วยความระมัดระวังเพราะภายในนั้นค่อนข้างมืด อีสัตว์เสียงผู้ชายด่าลั่นตรงมุมโกดังด้านในที่มีลังไม้ผุๆกองสุมกันอยู่เต็ม บอกมาเดี๋ยวนี้นะซ่อนเอกสารไว้ไหน ผมยกมือขึ้นขยี้ตาพลางหันไปทางเสียงนั้นแล้วเพ่งดูก็แลเห็นลุงทิพย์นั่งคอพับคออ่อนบนลังไม้ใบหนึ่งโดยมีไอ้อาวุธยืนจังก้าอยู่ตรงหน้าเธอ หนูไม่รู้จริงๆก็กูฝากแม่มึงไว้แต่แม่ไม่ได้มอบให้หนูไว้ตายซะเถอะมึง ไอ้อาวุธยกปืนพกในมือขึ้นจ่อหัวลุงทิพย์ ถ้ากูนับ1 ถึง 3มึงยังไม่บอกกูเหนียวไกลโธ่พ่อมึงไม่ใช่ลูกกูหนึ่งเฮ้ยหยุด ผมทะลุกลางป้องทันทีอาวุธหันขวับพร้อมทั้งเบนปากลำกล้องปืนมายังผมที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดก่อนจะเหนี่ยวไก หัวกระสุนสองนัดเฉียดร่างผมไปนิดเดียวไอ้ยิงก่อนแบบนี้มันก็ต้องซัดกันหน่อยละคิดแล้วผมก็ระเบิดกระสุนจากปากลำกล้องรีวอลเวอร์ขนาด.38ที่ยึดจากมือปืนของไอ้โย่งเม้งไปหนึ่งนัดโดยใช้หน้าอกเบื้องซ้ายของอาวุธเป็นเป้าหมายแม่นเหมือนจับวางเชียวครับกระสุนนัดนั้นพุ่งเข้าทะลุทะลวงลิ้นปี่ทำให้อาวุธเซถลามนกปีกหักล้มลงดิ้นพลาด ผมรอดูจนแน่ใจว่าอาวุธแน่นิ่งไม่ไหวติงเพราะขาดใจตายแล้วจึงเดินเข้าไปแก้เชือกที่มัดมือมัดเท้าลุงทิพย์ออก เกือบไปแล้วไหมล่ะผมพูดคุณมาทันเวลาพอดีผู้ชายคนนี้ใช่พ่อฉันไหม ผมถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนโกหก ไม่ใช่ไม่ใช่แน่งั้นพ่ออยู่ไหนนอนในหลุมฝังศพที่ไร่สระบุรีผมเห็นกับตาเหรอคะ กล่าวจบลุงทิพย์ก็คว้ากระเป๋าถือของเธอที่วางอยู่ข้างตัวลุกขึ้นยืนผมจึงประคองพาเดินออกข้างนอกมุ่งหน้าสู่อพาร์ตเมนต์เพราะแน่ใจแล้วว่าขณะนี้กำธรและตำรวจคงแห่กันมาที่นี่ ระหว่างทางผมถามเธอ พบไอ้บ้าคนที่ฉุดคุณเข้าโกดังตรงไหนขณะฉันกำลังเลี้ยวไปยังแฟลตคุณมันพูดอะไรบ้างแนะนำตัวว่าเป็นพ่อฉันแล้วมันรู้ได้ไงว่าคุณมาที่นี่ลุงทิพย์สั่นหัวไม่ทราบค่ะสันนิษฐานว่าคงนั่งแท็กซี่ตามมาจากโรงแรมผมพยักหน้าช้าๆก็อาจเป็นได้ไหนขอดูสมบัติแม่อีกทีสิ หญิงสาวหยุดเดินแล้วเปิดกระเป๋าให้ผมดูสิ่งของที่บรรจุอยู่ข้างในผมสนใจซองพลาสติกใสที่ใส่รูปรุ่งทิพย์ที่ถ่ายเมื่อตอนเด็กๆสองรูปประกบกันจึงหยิบมันขึ้นมาพิจารณาอยู่ครู่หนึ่งก็ดึงรูปทั้งสองออกจากซองทันใดนั้นกระดาษแผ่นหนึ่งหลุดจากหลังรูปที่ประกบกันปลิวไปตกบนพื้นดินเมื่อผมหยิบขึ้นมาดูก็รู้ว่ามันคือใบรับฝากทรัพย์สินของธนาคารพาณิชย์ที่จังหวัดเชียงใหม่โดยระบุให้รุ่งทิพย์เป็นผู้เบิกถอน ไอ้นี่เองที่ใครๆอยากได้ผมบอกอะไรคะสมบัติแม่คุณที่ฝากแบงค์ไว้เชียงใหม่นะสิหญิงสาวตื่นเต้นอะไรคะมีอะไรบ้างยังไม่รู้งั้นคุณต้องขึ้นไปกับฉันนะจะได้เบิกเอามาดูกันผมยิ้มตกลงครับ